สวัสดีครับ จากที่ Steemthai เขากำลังจะมีโครงการเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้นะครับ หรือการขอความร่วมมือสมาชิกชุมชนไทยเรานะครับ Steemthai เราเพื่อที่จะร่วมนะครับบุญในครั้งนี้นะครับ มาดูวิธีการตั้งค่าเพื่อที่จะเพื่อจะแบ่งเงินรางวัลนะครับ เข้ากับทาง Steemthai เราได้ยังไงนะครับ ก็มาดูวิธีการตั้งค่าเวลาเราตั้งโพสต์นะครับ ก็โพสต์ปกตินะครับ ก็ไปที่ดินสอนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกตั้งค่านะครับ Advanced Setting นะครับ ด้านล่างนี่นะครับ แล้วเราก็ตั้งค่า Add Account นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย Steemthai นะครับ W E M T H A I นะครับ นี่ก็จะขึ้นมาสีอะไรล่ะ เขียวๆเนี่ยนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้น นี้เราจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์ดีนะครับ ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ว่าจะอยากช่วยเหลือเท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไป อ่ะ คลิกได้เลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือกรอกตัวเลขเลยก็ได้นะครับ แล้วก็กดเซฟเข้าไปนะครับ เท่านี้ก็จะได้ เงินรางวัลที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะส่งไปให้กับ Steemthai เรานะครับ เพื่อที่จะนำเงินส่วนนี้นะครับ ไปทำประโยชน์ให้กับชุมชน ทำประโยชน์ให้กับคนที่ด้อยโอกาสนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ สำหรับวิธีการในการตั้งค่าเกี่ยวกับการแบ่งส่วน แบ่งรายได้ส่วนหนึ่งนะครับ ให้กับทาง Steemthai เพื่อทำประโยชน์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ